สนับสนุนโดย Yamaha AEROX สีสันใหม่ ท้าชีวิตบิดให้สุด มีนักเตะไม่กี่คนในแต่ละลีกที่มีความครบเครื่องในหลาย ๆ ด้าน สามารถสร้างสีสันความเร้าใจให้กับแฟนบอลในสนาม นักเตะแบบนี้จะมีการเล่นที่เต็มไปด้วยทักษะการแก้เกม หรือมีการสร้างสรรค์โอกาส หรือลูกจ่ายแบบว้าวๆให้เราได้เห็นกันบ่อย ๆ ยังไม่รวมถึงลูกยิงที่เต็มไปด้วยความฉลาดและเฉียบคมสร้างความเร้าใจให้กับคนดูอยู่เสมอ วันนี้ขอบสนาม Special เรื่องเฟียวเลียวมาเล่าร่วมกับ New Yamaha AEROX เราจะพาทุกท่านไปพบกับห้านักเตะที่ชวนให้คุณรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจในเกมลูกหนังในความคิดของเรา ขอบสนามจะมีใครบ้างไปชมในคลิปนี้ได้เลยครับ คนแรกเควินเดบรอย นี่เป็นนักเตะที่ได้รับการยกย่องจากทุกคนบนโลกลูกหนังว่าเก่งกาจมากพรสวรรค์และก้าวขึ้นสู่ระดับ world class ไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับมิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมอย่างเควินเดบรอย พี่แกเป็นฟันเฟืองชิ้นสำคัญที่ช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับเรือใบสีฟ้าจนกลายเป็นสโมสรเบอร์หนึ่งของอังกฤษในยุคนี้เช่นเดียวกับเรื่องของความสำเร็จจุดที่เป็นทีเด็ดของผู้ชายคนนี้นั่นคือทักษะการขับเคลื่อนเกมและสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนๆโดยมีบทพิสูจน์ให้เห็นอยู่แล้วบ่อยๆนะครับนั่นคือการสร้างสถิติทำแอสซิสต์มากสุดเป็นเบอร์ต้นๆของพรีเมียร์ลีกแทบจะทุกปีบอลที่ออกจากตีนของเดบรอยมีความแม่นยำสูงราวกับจับวางได้ตามใจชอบนี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่พี่แกทำให้เราได้ยลโฉมให้เห็นกันอยู่บ่อยๆจนกลายเป็นขวัญใจของแฟนๆเรือใบสีฟ้าตั้งแต่ปีแรกที่กดเช็คอินที่เอติฮัดคนที่สองสลาตันอิบราฮิโมวิชแม้ปัจจุบันอายุอานามจะปาเข้าไป สี่สิบ ปีแล้วแต่สำหรับสลาตันอิบราฮิโมวิชเฮียแกได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกโดยเฉพาะสถิติการพังประตูที่ถล่มทลายพูดได้เลยว่าถ้าได้ปรากฏตัวในสนามเมื่อไหร่คุณสามารถหวังผลถึงการมีชื่อพี่แกบน scoreboard ได้เลยถึงแม้ซีซั่นนี้นะครับจะเจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่บ่อยครั้งแต่การซัลโวไป แปด ประตูจากการลงเล่น สิบเก้า นัดก็เป็นสิ่งยืนยันถึงการันตีเรื่องศักยภาพของเขาได้เป็นอย่างดีและการที่ เอ ซี มิลานกลายเป็นทีมที่กลับมาลุ้นความสำเร็จอีกครั้งส่วนหนึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้กับผู้ชายคนนี้จริงๆและหนึ่งในสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของสลาตันที่ช่วยให้แฟนๆรู้สึกหลงใหลและชื่นชอบเขามากๆนั่นคือเรื่องของฝีปากที่กล้าแกร่งจริงอยู่ที่คำพูดคำจาที่ออกมาจากปากของคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นพระเจ้าอาจจะดูขี้โม้โอ้อวดเกินจริงแต่มันก็ไม่มีใครกล้าตั้งข้อกังขาในตัวสลาตันกับสิ่งมหัศจรรย์มากมายที่เกิดขึ้นบนสังเวียนฟลอยาซึ่งเป็นเครื่องยืนยันการันตีและนั่นทำให้สลาตันนะครับกลายเป็นนักเตะที่ชวนให้คุณรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ดูเขา คนที่สามโมฮัมเหม็ดซาลาห์ เจ้าของฉายาลีโอเนล Messi แห่งอียิปต์ไม่ใช่สิ่งที่ถูกพูดถึงขึ้นมาลอยๆหรือมโนกันไปเองเพราะว่าโปรไฟล์และทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ท่านสร้างมานั้นตั้งแต่ย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลมันสุดจะเกินบรรยายด้วยลีลาและความพลิ้วไหวเวลาลากเลื้อยไปกับบอลเวลาคุณดูคุณจะรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจในทักษะพรสวรรค์ระดับสูงของเซนส์บอลที่ได้สร้างสรรค์ความเร้าใจให้แก่แฟนบอลเหมือนห้าสีสันใหม่ของ New Yamaha AEROX ที่ให้ความโฉบเฉี่ยวเร้าใจในแบบซุปเปอร์สปอร์ตมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่เขาจะถูกมองว่าเป็นนักเตะเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลในยุคนี้ตลอดจนสถิติการถล่มประตูที่ลุ้นรางวัลดาวซัลโวทุกปีก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนทั้งโลกต่างยกย่องว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีแนวรุกน่ากลัวที่สุดในโลกอยู่ณเวลานี้นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ที่ย้ายมาจนถึงตอนนี้นะครับเราไม่เห็นว่ามาตรฐานของซาร่าจะตกลงไปแม้แต่ช่วงไหน มิหนำซ้ำนับวันจะยิ่งทวีคูณความน่ากลัวขึ้นและตอนนี้มันก็มีกระแสจากโซเชียลที่ต่างเชิดชูกัปตันทีมชาติอียิปต์ว่าตอนนี้พี่แกได้ก้าวขึ้นไปอยู่ระดับเดียวกับสองนักเตะที่ดีสุดในโลกอย่าง Messi และ Ronaldo ไปแล้ว คนที่สี่เออร์ลิงฮาแลนด์ เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดในโลกตอนนี้นอกจากเอ็มบัปเป้ยังมีฮาแลนด์นี่แหละครับที่จะก้าวขึ้นมาท้าชิงบัลลังก์การเป็นเบอร์หนึ่งของวงการในอนาคตนี่เป็นเด็กที่ฉายแววให้เห็นตั้งแต่อายุยังน้อยถึงความเป็นปีศาจและเป็นเครื่องจักรสังหารกับผลงานการระเบิดสกอร์ที่โหดเหี้ยมเกินพรรณนามีนักเตะไม่กี่คนบนหน้าประวัติศาสตร์ลูกหนังที่สามารถทำประตูได้มากกว่าจำนวนนัดที่ลงเล่นในขณะนี้ย้อนกลับไปอยู่กับโซเรสบูเซาบวกก็กดไป ยี่สิบแปด ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบสอง นัดส่วนตอนนี้กับดอร์ทมุนด์นะครับก็พี่แกยิงไปแล้ว แปดสิบ ประตูจากการลงเล่น เจ็ดสิบเก้า นัดฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงได้สร้างความประทับใจและความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลทั่วทั้งโลกตลอดจนเหล่าบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ต่างจ้องตาเป็นมันและอยากจะเข้าเป็นเจ้าของเจ้าของเด็กมหัศจรรย์คนนี้มั่นใจได้เลยครับว่าหลังจากหมดยุคของ Messi และ Ronaldo เราจะยังได้เห็นภาพยนตร์เรื่องเอเลี่ยนปะทะพีเดเตอร์ในเวอร์ชันของเอ็มบัปเป้เจอกับฮาแลนด์ต่อแน่ๆส่วนใครจะเป็น number one คนต่อไปอันนี้เราคงต้องดูในเรื่องอนาคตกันแล้วล่ะครับ คนสุดท้ายคีลิยันเอ็มบัปเป้นี่เป็นบุรุษที่ขึ้นแทนว่าจะกลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกคนต่อไปหลังหมดยุค Messi และ Ronaldo สำหรับเอ็มบัปเป้ไม่มีใครตั้งข้อสงสัยอะไรศักยภาพของเด็กคนนี้เพราะสิ่งที่ไอ้หมอนี่ได้วาดลวดลายบนสนามมันก็ได้ประจักษ์แก่สายตาทุกท่านอยู่แล้วว่ามันโหดแค่ไหนความสามารถเกินเด็กธรรมดาธรรมดานี่คงจะเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดที่ได้รับฉายาว่านิวเทียรี่อองรีไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถิติการพังประตูที่ถล่มทลายตั้งแต่อายุยังน้อยตลอดจนเรื่องความคล่องตัวและความว่องไวดังปีศาจที่เล่นกระชากแผงกองหลังคู่แข่งมาไม่รู้ต่อเท่าไหร่แล้วด้วยความที่เอ็มบัปเป้ได้ชื่อว่าเป็นเด็กมหัศจรรย์แน่นอนว่าเราจะได้เห็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจจากเขาอยู่เสมอแน่ซึ่งมันก็เป็นสีสันที่สร้างความดุดันเร้าใจว่องไวยามอยู่ในสนามเหมือนกับ New Yamaha AEROX ที่มีสีรถใหม่ๆดูโฉบเฉี่ยวไฉไลออกมาให้ได้ขับขี่ในดีไซน์สปอร์ตรอบคันและก็เชื่อว่าเหล่าแฟนบอลของปารีสแซงต์แชร์แมงเองก็รู้สึกแบบนั้นครับการย้ายมาของ Messi แทบจะไม่ทำให้ไอเด็กคนนี้ถูกกลืนกินหรือดู drop ลงไปซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่โคตรอภิมหาสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดตอนนี้อยากจะได้ตัวไปร่วมทีมแบบใจจะขาดร้อนๆแล้วและถ้าคุณอยากจะรู้ว่ามีนักเตะคนไหนที่โคตรเฟี้ยวแรงเร้าใจกันอีกบ้างติดตามชมขอบสนาม special เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่ากับ All New Yamaha AEROX ได้ใหม่คลิปหน้าเราจะพาคุณไปพบกับความแรงแบบเร้าใจอีกแน่นอนครับ สนับสนุนโดย Yamaha AEROX สีสันใหม่ท้าชีวิตบิดให้สุด